เรื่องพฤติกรรมการใช้เหตุผล สัตว์บางชนิดแสดงพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ขั้นสูงได้ โดยการนำประสบการณ์มาสร้างแนวคิดและเหตุผล ซึ่งช่วยแก้ปัญหาใหม่ที่สัตว์เผชิญได้ สัตว์แสดงพฤติกรรมนี้ได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์ได้ทดลองเพื่อพิสูจน์ว่าชิมแปนซีแสดงพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้แบบการใช้เหตุผลได้ โดยให้ชิมแปนซีเข้าไปอยู่ในห้องปิดที่มีกล้วยแขวนบนเพดาน และมีลังไม้ขนาดต่างๆวางอยู่บนพื้น เมื่อชิมแปนซีเห็นกล้วยที่แขวนอยู่บนเพดาน ชิมแปนซีพยายามเอื้อมมือไปหยิบกล้วยที่เพดาน แต่เอื้อมไม่ถึง ชิมแปนซีจึงหยุดแสดงพฤติกรรมการเอื้อมมือไปหยิบกล้วยที่แขวนอยู่บนเพดาน ชิมแปนซีมองสภาพแวดล้อมรอบๆตัว แล้วนึกถึงวิธีการที่จะนำกล้วยจากเพดานลงมากิน ซึ่งชิมแปนซีพิจารณาจากอุปกรณ์ในห้อง ซึ่งอาจนำมาใช้ประโยชน์ได้ โดยชิมแปนซีอาจจะนึกถึงการใช้ประโยชน์จากลังไม้ในรูปแบบต่างๆ จนในที่สุดชิมแปนซีค้นพบวิธีการที่เป็นไปได้ที่จะนำกล้วยที่แขวนอยู่บนเพดานลงมากิน โดยชิมแปนซีสามารถใช้ลังไม้ขนาดต่างๆที่มีอยู่ในห้องมาต่อกันได้สูงเพียงพอที่จะปีนขึ้นไปหยิบกล้วยที่แขวนบนเพดานมากินได้การที่ชิมแปนซีแสดงพฤติกรรมแบบนี้ได้นั้น เนื่องจากชิมแปนซีมีสมองเจริญดี โดยเฉพาะสมองส่วนเซรีบรัม ซึ่งสมองส่วนนี้ทำหน้าที่เกี่ยวกับความคิด ความจำ ปัญญา การเรียนรู้หรือการตอบสนองที่ซับซ้อน ทำให้ชิมแปนซีสามารถตอบสนองในรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่มาจากการลองผิดลองถูก เป็นการนำประสบการณ์ที่มีอยู่มาปรับให้สอดคล้องเพื่อแก้ปัญหาใหม่ พฤติกรรมการใช้เหตุผลทำให้สัตว์แสดงพฤติกรรมที่ประเมินได้ว่าจะได้รับสิ่งที่ต้องการ เช่น อาหารได้อย่างเหมาะสมโดยไม่ต้องใช้พลังงานมาก ซึ่งแตกต่างจากการลองผิดลองถูกที่สัตว์จะต้องแสดงพฤติกรรมหลายครั้ง จึงจะเรียนรู้และตอบสนองได้ถูกต้อง